สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ เราก็มาต่อกันอีกฝั่งนี้กันนะคะ ต่อกันแป๊บนึง แต่ดูก่อนว่าน้องจะไหวให้พี่กุ้งมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้คือกดครั้งแรกของน้องด้วยนะคะ อันนี้คือช่างมาติดแอร์พอดีประจบกับ เรากดสิวน้องอยู่นะคะ เขาจะเจาะอีกไหมเนาะ พี่จะเจาะอีกไหมคะ พี่จะเจาะอีกไหม อีกทีหนึ่งใช่ไหม หนูขอแป๊บหนึ่งได้ไหม ขอบคุณค่ะ ไหวไหมลูก ผิวบางนะคะ บวกกับสิวอักเสบ พอมันประกบกันมันจะเจ็บมากหน่อยนะคะ ไหวไหมลูก
ครับ
พี่กลัวหนูไม่ไหว อักเสบ พี่กุ้งบอกก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าพี่กุ้งไม่กดนะลูก เดี๋ยวพี่กุ้งขอกดให้น้องตอนสุดท้ายนะคะ แตกดังพรุเลย มาตรงคางนิดหน่อยค่ะพี่กุ้ง เน้นปากหน่อยลูก โอเคค่ะ น้องจะไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพี่กุ้งมาตามเก็บน้องอีกทีนึง แต่พี่กุ้งขอให้ดูเนื้อผิวนิดนึงนะคะ นี่คือผิวนะคะ น้องบอกก่อนนะคะว่าเคสนี้คือยังไม่เคยใช้ครีมของเรา และยังไม่เคยพอกมาร์คสาหร่ายและผิวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่กุ้งจะทำการพอกมาร์คสาหร่ายให้ดูนะคะว่าหลังจากพอก <coughs> ขอประทานโทษค่ะ หลังจากพอกมาร์คสาหร่ายนะคะ ผิวของน้องจะเป็นแบบไหนนะคะ ดีขึ้นไหมนะคะ เนื้อผิวดีหรือแข็งแรงขึ้นไหมนะคะ หลังจากการกดสิวเสร็จแล้วเราจะเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิว แล้วก็จะมาลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายหัวสิวค่ะ พี่กุ้งแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ จะทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ ไม่แห้งไม่ลอกนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาร์กลดรอยแดงของผิวด้วยอะโลเวราเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะที่พี่กุ้งจะพอกให้ดูเดี๋ยวพี่กุ้งตาม รีวิวให้นะคะว่าหลังจากการพอกการลอกของผิวนะคะ พื้นแดงของผิวของน้องลดลงไหมเดี๋ยวตามกันนะคะ กับมาร์คสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวค่ะ